สวัสดีครับนี่มีคนคุยกับสาวด้วย
เฮ้ยควย
เอ๊ะ ไปกัน
แล้วจะฝนตกเลยนะครับ
รถจีนไม่รู้รถอะไรไม่รู้แบรนด์
แล้วฝนจะตกไหมอ่ะ
ไม่รู้อะดูท้องฟ้าดิคึ้มๆยังไงไม่รู้อะ
แล้วฝนตก
เอ๊ะ เอ๊ะ ดูคุยกับสาวคุยกับสาว
ห่วย
ฮะ อะไรนะห่วยห่วยนะ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
อยากมาช่วยใหญ่ๆ
อ๋อเก๊กหวย อ๋อเก๊กหวยอ๋อดูทางที่เราจะไป
โอ้ยโอ้ย
เฉียบ
โมโม่
โมโม่ไอ้จับน่ะตัวนั้นอ่ะ ไอหมาโมโม่
มาก็
ดู เห็นโอ้ย เห็นไหมหมาโมโม่น่ะ
เฮ้ยกัน
โอ้ยโอ้ย เนี่ยหมาโมโม่เนี่ย
อย่ามาเลย
โอ้ย ดูหมาตัวนั้นโคตรดุเลย นี่ตัวนั้นไม่ออกมาวิ่งไล่เลย
มา
ตัวนั้นออกมาโดนวิ่งไล่อะ เนอะ
อันนี้คือจักรยานเสริมภูเขา เนี่ย
หมวก
มีหมูสับไหมคะ
อะไรวะ
ใครอะวะ
ฮะ
โอ้ย
ใครอะ
ไม่รู้ โอ้ยมีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ
เออมีเกียร์ถอยหลังด้วย
ไม่ต้องพูดดูหน้าโปดูฟันดูฟัน
ว้าว
โอ้ยกระตกเขา
เฮ้ยกะลามะพร้าว
โอ้ย
เอ๊ะ ปอกออกมาเป็นหอยทุยปอกออกมาเป็นหนอนเลยอะ
ออกมาเป็นอะไรคุย
เนี่ยโอ้ดูทางดูทาง
ออกมาเป็นขี้เฮ้ยคุย
ยีฟันหน่อยครับยีฟันหน่อยยีฟันหน่อยครับยีฟันหน่อยยีฟันหน่อยฟันเหรอ ว้าวโอ้ เจ็บโอ้ยเจ็บ
รถเข็นมหาสนุก
ตะบีตะบีดู
รถเข็นมหาเสน่ห์
มาไปครับ
หรือเปล่าวะ
ผมเคย
โอ้ยโอ้ยใบไม้
โดนลากรถซาเล้งเนี่ย
โอ้ยยี่ผมอยู่
ไม่อย่าไปนั่งท้าย
ทำไมอ่ะ อยากตกรถอ่ะ อยากเป็นเด็กอยู่ข้างทางอ่ะ แต่อยู่ข้างทางเลยกลับบ้านยังไง
ยังอยู่
เอ้ ยเอ้
น่าได้
ย เอ้ย รับได้
ใช่ไง
เอ้ยเอ้ย ดูฟันดูฟัน ถ่ายฟันอย่างเดียวคนเนี้ยไม่ได้ถ่ายหน้าเลยอ่ะ โอ้ย ไอเอาไม่มาแค่เนี้ย
รอคูเปอร์ก่อนรอคูเปอร์ก่อน
เอ้าก็ของมันไม่มีขายแม่ก็เราจะไปซื้อเอามอไซค์คันนึงไปซื้อ
ทำไมอ่ะ เนี่ยขนเด็กเต็มรถเลยเนี่ย
อันนึงก็ดี
เอาไปด้วยดิเอาเด็กไปด้วยดิ
เยอะ
เด็กอยากไปด้วยอ่ะคันนี้แหละ
ฝนมันจะตกแล้วน่ะมามืดแล้วน่ะ
ไม่ เอาคันนี้เอาคันนี้
เดี๋ยวค่อยไปใหม่
เนาะ เจ้าคันนี้ จบแค่นี้แหละ